สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศรัทธาอาถรรพ์ทุกวันเสาร์รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของความเชื่อความลี้ลับที่วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้ค่ะ ช่วงแรกเคล็ดลับอยู่กับกิฟต์แล้วก็อาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดา อาจารย์หนุ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์หนุ่มเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยคุณผู้ชม หลายท่านประสบปัญหาอุทกภัยนะคะที่ผ่านมาในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลทั้งปทุมธานีนนทบุรี แล้วก็ปัจจุบันนี้ทางภาคใต้ก็โดนอยู่ หลังจากที่น้ำผ่านไปแล้วเนี่ยหลายท่านจะต้องซ่อมแซมบ้านเรือน วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงการซ่อมแซมบ้านหรือว่าปรับฮวงจุ้ยให้เหมาะกับแต่ละบ้าน อาจารย์คะเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยหลักๆ แล้วมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ในหลักฮวงจุ้ยนะครับก็จะเกี่ยวกับฮวงจุ้ยภายในฮวงจุ้ยภายนอก
อืม
แล้วก็พลังธาตุแต่วันนี้จะคุยเกี่ยวกับพลังธาตุแล้วกัน
ค่ะ
เพราะว่าในลักษณะของอาคารบ้านเรือนที่โดนน้ำขังเป็นเวลานานนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะทำการซ่อมแซมแล้วก็ทาสีบ้านใหม่
ค่ะ
นะครับในสีเนี่ยก็จะเกี่ยวกับพลังธาตุก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพลังธาตุก่อน
อืม เรื่องธาตุนะคุณผู้ชม
ครับ
หลายท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องธาตุว่ามีธาตุดินน้ำลมไฟทอง แต่จริงๆแล้วแต่ละธาตุเนี่ยเขากำเนิดขึ้นมาได้ยังไงอาจารย์คะ
ครับในส่วนของธาตุดินนะครับให้กำเนิดธาตุทอง
อืม
ธาตุทองก็จะให้กำเนิดธาตุน้ำ
ค่ะ
ส่วนธาตุน้ำเนี่ยก็จะให้กำเนิดธาตุไม้
อืม
ธาตุไม้ก็จะให้กำเนิดธาตุไฟ
ค่ะ
ครับธาตุไฟก็จะให้กำเนิดธาตุดิน
อืม
นะครับ
จริงๆแล้วเหมือนเชื่อมโยงกันหมดเลยทุกธาตุใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ
ในธาตุแต่ละธาตุเนี่ยก็จะมีสีประจำนะครับ
อืม
เช่นธาตุดินเนี่ยก็จะมีสีส้มสีเหลือง
ค่ะ
สีน้ำตาลเข้มก็จะเป็นธาตุดินนะครับส่วนธาตุทองเนี่ยก็จะเป็นสีขาวสีทองสีเงินก็จะเป็นธาตุทองนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนธาตุน้ำเนี่ยก็จะใช้สีฟ้าสีน้ำเงิน แล้วก็สีดำนะครับ
ค่ะ
ส่วนธาตุไม้เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวสีน้ำตาลเป็นธาตุไม้
อืม ค่ะ
แล้วก็ธาตุไฟธาตุไฟก็จะเป็นสีม่วงสีแดง
ค่ะ
แล้วก็สีชมพูจะเป็นธาตุไฟครับ
อืมก็คือลักษณะของสีเองก็จะแบ่งตามลักษณะของธาตุด้วย
ใช่ครับ
สีมีความสำคัญยังไงกับตัวธาตุคะอาจารย์หรือว่าตัวฮวงจุ้ยเนี่ย
สีเนี่ยเป็นการเสริมนะครับเสริมเสริมในลักษณะของพลังธาตุขึ้นมา
ค่ะ
นะครับสีประจำต่างๆเนี่ยในตามลักษณะของฮวงจุ้ยบ้านเนี่ย
อืม
เขาจะยึดหลักในส่วนของด้านหลังบ้านว่าหันไปทางทิศใด
อืมสังเกตทิศก่อน
ทิศแต่ละ ใช่ครับทิศแต่ละทิศเนี่ยจะกำหนดเป็นธาตุต่างๆขึ้นมา
ค่ะ
เช่นทิศเฉียงต่างๆไม่ว่าจะเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงใต้
อืม ค่ะ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นธาตุดินครับ
อืม
สิ่งที่ให้กำเนิดธาตุดินก็คือธาตุไฟ
ค่ะ
ไฟกำเนิดธาตุดินธาตุดินกำเนิดธาตุทอง
อืม
เราจะใช้สีของธาตุต่างๆสีของธาตุไฟก็ใช้สีแดงสีม่วง
ค่ะ อืม
หรือสีชมพู
ค่ะ
นะครับ
ลักษณะของการวางทิศอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังจินตนาการไม่ถูกว่าถ้าเกิดว่าบ้านของคุณอ่ะสมมุติอย่างนี้เลยดีกว่าถ้าสคริปต์ตรงนี้เห็นตรงนี้นะเป็นถนนอ่ะอาจจะเป็นถนนใหญ่เข้ามาปุ๊บเสร็จปุ๊บอาจารย์จากถนนมาถึงตัวตัวบ้านเราอยู่บริเวณริมถนนเลย
ครับ ครับ
ใกล้กับถนนอาจจะมีเว้นเข้ามานิดนึงเป็นหมู่บ้านอย่างเงี้ยอาจารย์แล้วก็บ้านอยู่ลักษณะนี้
ครับ
อาทิศเหนือคือด้านนี้
ครับ
เราควรจะใช้สีอะไรอาจารย์จากตัวธาตุ
ในลักษณะเนี่ยหลังบ้านเนี่ยเป็นทิศใต้ใช่ไหมครับ
ค่ะก็คือด้านนี้เป็นด้านเหนืออันนี้เป็นหน้าบ้านของเราอันนี้เป็นถนน
ใช่ครับ ครับส่วนด้านหลังก็จะมองจากในทิศของด้านหลังเป็นทิศใต้ทิศใต้ก็จะเป็นธาตุไฟนะครับ
ค่ะ อืม
สิ่งที่ให้กำเนิดธาตุไฟเนี่ยก็จะเป็น ธาตุไม้
ธาตุไม้
ธาตุไม้เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวกับสีน้ำตาล
อืม ค่ะ
ให้กำเนิดธาตุไฟส่วนธาตุไฟให้กำเนิดธาตุดิน
อืม
ธาตุดินก็คือจะใช้ในสีเหลือง
ค่ะ
สีส้ม หรือสีน้ำตาลเข้มก็ได้
อืมแสดงว่าเราควรทาลักษณะของตัวบ้านเนี่ยเป็นโทนออกสีเหลืองหรือว่าส้ม
ครับ ส้มหรือสีครีมก็ได้
ทั้งบ้านเลยเหรอคะอาจารย์หรือว่าแบ่งเป็นห้องบางท่านเนี่ยเวลาทาสีบ้านโอเคนอกตัวบ้านอาจจะสีเดียวกันหมดแต่ว่าในตัวบ้านอาจจะต่างสีกันห้องรับแขกอาจจะเป็นสีหนึ่งห้องนอนเป็นสีหนึ่งอันนี้จริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์แนะนำว่าควรจะทาทั้งบ้านเป็นสีเดียวกันไหมคะหรือว่าไม่เกี่ยว
ครับ คือในส่วนนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ในสีที่มันเกื้อหนุนที่เสริมกันได้
อืม
ในสีห้าสีเนี่ยที่ผมได้บอกมานะครับซึ่งสีเหล่านี้นะจะเสริมในลักษณะของบ้านแต่ว่าเพียงสีอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในส่วนของบ้านเนี่ยรูปทรงก็คือในพลังธาตุเช่นกัน
อืม
เช่นทรงกลมเนี่ยก็จะเป็นธาตุทอง
ค่ะ
สามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมเป็นธาตุไฟ
ค่ะ
นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็จะเป็นธาตุไม้
อืม
ส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยก็จะเป็นธาตุดิน
ค่ะ
นะครับตรงนี้
รูปทรงที่อาจารย์พูดถึงหมายถึงว่ารูปทรงของตัวบ้านโดยรวม
ตัวบ้านใช่ครับโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับ
อืม ซึ่งบ้านส่วนใหญ่ที่เห็นก็มักจะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือไม่ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ครับตรงนี้
ใช่ไหมคะ อืมแล้วอย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราจะปรับรูปร่างของบ้านก็คือหมายถึงการต่อเติมเพิ่มเติมไป
ครับ
เหรอคะอาจารย์หรือว่ายังไง
ในการต่อเติมในส่วนตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ ลักษณะของฮวงจุ้ยนี่เปลี่ยน เราอาจจะมีการปรับเพิ่มเติม
อืม ค่ะ
แต่ว่าฮวงจุ้ยเหมือนที่บอกครับมีฮวงจุ้ยภายนอกภายในแล้วก็ในส่วนของพลังธาตุแล้วก็ทางด้านโลกวิญญาณแต่จะพูดถึงฮวงจุ้ยภายในหน่อยหนึ่งก็จะมีตำแหน่งของเสือขาวมังกรเขียว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋ออันนี้เคยได้ยินกันอยู่บ้างนะ
ครับ
ก็
ครับ
ในลักษณะของสิ่งที่ตอนนี้กิฟคิดว่าหลายคนกำลังคิดถึงนอกจากสีแล้วคือพื้นบ้านอาจารย์
ครับ
เพราะเชื่อว่าพอน้ำท่วมเข้ามาในตัวบ้านหลายท่านประสบปัญหาเท่าที่สังเกตส่วนใหญ่จะเป็นบ้านปาเก้คือเป็นพื้นไม้จริงๆแล้วลักษณะของบ้านแต่ละหลังเนี่ยควรที่จะมีพื้นเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงอาจารย์
ครับ ในลักษณะพื้นเหมือนกันจะเป็นการดีแต่ถ้ามีความแตกต่างเนี่ยก็จะ
อืม
มองในลักษณะของสีที่เกื้อหนุนกัน
ค่ะ
คือธาตุที่เกื้อกูลกันตรงนั้นนะครับ
อืม ซึ่งส่วนใหญ่คนที่ใช้ก็จะเป็นบ้านเป็นพื้นไม้ปาเก้
ครับ
จริงๆแล้วมันเหมาะไหมอาจารย์ถ้าอย่างเช่นบ้านที่เรายกตัวอย่างว่าตั้งอยู่หันหน้าทางทิศเหนือหลังบ้านเป็นทิศใต้อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นพื้นปาเก้จะเหมาะไหมคะ
ครับ พื้นปาเก้
เป็นไม้ก็คือออกสีน้ำตาลไปโทนจนถึงออกส้มๆเหลืองๆ
ครับ ตรงนี้ก็จะเหมาะสมครับ
อืมก็คือเป็นลักษณะที่เหมาะสมอยู่สำหรับบ้านของท่านนะคะที่หันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วก็มีหลังบ้านเป็นทิศใต้
ใช่ครับ
ในส่วนของการปรับเปลี่ยนนอกจากสีแล้วก็พื้นบ้านแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์หลายท่านก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง วอลเปเปอร์หรือว่าสีที่ติดบางท่านอาจจะไม่ได้ทาสีที่กำแพงบ้านแต่อาจจะใช้วอลเปเปอร์จริงๆควรจะใช้สีที่อาจารย์แนะนำไหมคะก็คือตามธาตุอย่างนั้นเลยไหม
วอลเปเปอร์ ครับ ตามลักษณะของธาตุเลยก็ได้เพราะว่าในส่วนนี้ครับธาตุทั้ง
อื ม
สามสี่ห้าธาตุเนี่ย
ค่ะ
ตรงตรงนี้ครับในสีสีสีห้าสีเนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ นอกจาก
มันจะเป็นการเสริม
นอกจากเรื่องของสีที่เป็นตัวบ้านกำแพงบ้านหรือว่าพื้นบ้านแล้วเนี่ยรถล่ะอาจารย์หลายท่านประสบปัญหารถน้ำท่วมเหมือนกิบเช่นกันนะ
ครับ
อาจารย์ลักษณะของธาตุที่ตัวบ้านแล้วก็รถที่เราใช้เนี่ยมันมีความเกี่ยวเนื่องกันหรือว่าเกี่ยวโยงกันไหมคะอาจารย์
ตรงนี้จะมีความเกี่ยวโยงกันแต่ว่าให้มีความละเอียดขึ้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องดูจากในลักษณะวันเดือนปีเกิดของบุคคลด้วยว่าเสริมกันในลักษณะการใช้สิ่งของการใช้รถการใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับว่ามีการเสริมกันประมาณไหน
อ๋อ ค่ะ อืม งั้นเดี๋ยวยกตัวอย่างเป็นกรณีของกิฟดีกว่า
ครับ
บ้านกิฟเนี่ยทาสีฟ้าและหลังคาสีน้ำเงิน
ครับ ครับ
รถเป็นสีฟ้า และรถคันนี้คือจมคือจมน้ำประสบอุบัติเหตุหนึ่งครั้งและครั้งนี้คือน้ำท่วมหลายคนก็ทักว่าเนี่ยจริงๆมันแบบน้ำเยอะไปอันนี้อาจารย์คิดยังไงบ้างคะ
ครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเกี่ยวกับวันเกิดของเราแล้วก็สีที่เราใช้
อืม
ในส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่ารถเนี่ยมันจะมีอิทธิพลของตัวเลขของป้ายทะเบียนด้วยส่วนหนึ่ง
ก็เกี่ยวข้องด้วยแต่เกี่ยวไหมที่แบบว่าทั้งตัวบ้านเองก็เป็นสีฟ้าหลังคาสีน้ำเงิน
ใช่ครับ ครับ
แล้วรถก็สีน้ำเงิน อันนี้เกี่ยวเนื่องกันไหมอาจารย์
นี้มีความเกี่ยวก็คือว่าในบ้านหลังนี้จะเป็นน้ำทั้งหมดเลย
อืม
ครับ แต่ว่าในในลักษณะคนที่เกิดบ้านนี้ถูกโฉลกกับลักษณะของธาตุหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
มาถึงทำเลที่ตั้งกันบ้างดีกว่าอาจารย์อยากทราบว่า ตอนนี้ในบริเวณที่ประสบปัญหายังคงประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ในเขตปริมณฑลก็คือช่วงประมาณสายไหมเข้ามาแล้วก็มาปทุมธานีทำเลที่ตั้งตรงนี้มันเป็นทำเลที่มีธาตุของความเป็นน้ำเยอะหรือเปล่าคะอาจารย์ทำไมถึงยังคงเป็นน้ำท่วมอยู่
ครับ ตรงนี้ ในลักษณะตรงนี้จะเป็นทิศทางของน้ำ
ค่ะ
มันในพื้นที่เนี่ยเป็นที่ลุ่มเป็นทางน้ำทั้งหมดในที่ตรงนี้ครับ
อืม อืม
น้ำเลยท่วมขังค่อนข้างนานหน่อย
ค่ะแต่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยไหมอาจารย์ว่าแบบว่าเออฮวงจุ้ยทำเลตรงนี้มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยมีน้ำเยอะอันนี้เกี่ยวไหมคะ
อันนี้จะเกี่ยวกับลักษณะฮวงจุ้ยด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็คือทิศทางและก็ลักษณะของพื้นที่
อืม ค่ะ
ที่เป็นที่ลุ่มนะครับ
อืมอย่างอาจารย์เองเคสหลังๆที่ไปดูให้อาจจะเป็นลูกค้าเนี่ยมีกรณีไหนบ้างไหมคะที่อาจจะเหมือนน้ำท่วมแล้วแล้วก็กำลังซ่อมแซมบ้านอยู่เผื่ออาจารย์จะแชร์ให้ฟังได้บ้าง
ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านที่เขาจะทำการทาสีบ้านใหม่
ค่ะ
แล้วก็มีการต่อเติมหรือซ่อมแซมใหม่นะครับเขาก็จะให้ดูภายนอกภายในในส่วนต่างๆของของอาคารบ้านเรือน
อืม ค่ะ อืม
ว่าไหนๆจะซ่อมบ้านใหม่สักทีหนึ่ง
ค่ะ
ขอให้ทาสีแล้วถูกโฉลกกันเสริมกัน
อืม
การเงินดีการงานดีทุกอย่างดีขึ้น
ค่ะ
เป็นการเริ่มใหม่ครับ
อืมเรียกว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะที่ยังกังวลอยู่เกี่ยวกับเรื่องลักษณะฮวงจุ้ยของบ้านที่จะปรับเปลี่ยนไปใหม่นะคะหลายท่านอาจจะทำไว้แล้วแต่เผอิญว่าน้ำท่วมก็ลองสามารถโทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์หนุ่มได้นะคะเพราะว่าเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นความเชื่อที่หลายท่านเชื่อว่าถ้าเกิดว่าบ้านหรือว่าตัวออฟฟิศของเราเนี่ยมีฮวงจุ้ยที่ดีลักษณะที่ดีก็จะส่งเสริมทั้งคนที่อยู่อาศัยหรือว่าคนที่ทำงานรวมไปถึงธุรกิจการงานนั้นด้วยพูดถึงออฟฟิศกันบ้างดีกว่าอาจารย์
ได้ครับ ครับ
ออฟฟิศหลายที่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน
ครับ
ลักษณะเรื่องธาตุเนี่ยเกี่ยวข้องกับตัวบ้านเท่านั้นหรือว่าออฟฟิศก็เกี่ยวข้องด้วยคะอาจารย์
เกี่ยวทุกส่วนครับ
อืม
ในส่วนออฟฟิศนี่เกี่ยวแน่นอนครับ
แต่ว่าใช้หลักการเดียวกันเรื่องธาตุและเรื่องสีเหมือนกัน
เรื่องธาตุเรื่องสีแล้วก็ตำแหน่งเหมือนที่บอกว่าตำแหน่งของที่ทรัพย์ที่อำนาจ
อืม ค่ะ
การเสริมจุดสันหลังมังกรจุด เสือขาวมังกรเขียวจุดองไฟเขามีทุกจุดเหมือนกันนะครับตรงนี้
ค่ะ อื มอ่ะฉะนั้นก็ทั้งตัวบ้านแล้วก็ออฟฟิศนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นลักษณะของบ้านบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์หรือแม้แต่คอนโดคุณผู้ชมก็มีผลหมดเลยเรื่องธาตุแล้วก็เรื่องสีนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากทราบรายละเอียดมากกว่านี้นะเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะนำอาจจะเป็นลักษณะภาพของบ้านจริงๆให้คุณผู้ชมดูก็ได้นะคะหมดเวลาของช่วงแรกแล้วสำหรับช่วงเคล็ดลับนะคะเดี๋ยวเราพักครู่เดียวค่ะพบกันช่วงหน้าค่ะ